เกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลทีมชาติไทยในศึกซีเกมส์ 2025 ขึ้นนำก่อนกลับมาแพ้คาบ้าน ครึ่งแรกอย่างเหนือครึ่งที่เหลือมายังไง ก็เรียกได้ว่ากลับตาลปัตรก็ได้เลยนะครับ กับการแพ้คาบ้าน เกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติไทยนะครับ ในค่ำคืนที่แฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ มีความคาดหวังกับฟุตบอลในซีเกมครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับ ที่หวังจะชนะทุกเสียงเชียร์ธงชาติที่โบกสะบัดล้วนเป็นไปด้วยความหวังที่จะได้เหรียญทองกลับมาอยู่ในมือทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับ แต่พอการแข่งขันจบ ภาพที่ปรากฏมันไม่ใช่ภาพการเฉลิมฉลองนะครับ แต่กลับเป็นคำถามมากมายที่เกิดขึ้นกับแฟนฟุตบอลทั่วประเทศนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติไทยในเกมนี้นะครับ ทั้งที่ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มขึ้นนะครับ ทีมชาติไทยถูกพูดถึงและหยิบยกให้เป็นเต็งหนึ่งนะครับ ด้วยศักยภาพนักเตะที่มีประสบการณ์และมีลีกที่แข็งแกร่งนะครับ นักเตะหลายๆคนผ่านเวทีระดับอาเซียนและเอเชียมาแล้วนะครับ ระบบการเล่นก็มีความลงตัว เกมรุกมีความหลากหลายนะครับ และเกมรับก็ไม่ได้แย่นะครับ ทั้งสภาพจิตใจของน้องๆพร้อมที่จะสู้นะครับ และสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเกมสุดช็อกของแฟนฟุตบอลชาวไทยทั่วประเทศไปเลยนะครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ โดยเกมนัดนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเราจัดทัพแบบจัดหนักจัดเต็ม และได้เล่นในบ้านนะครับ และกองเชียร์นะครับก็มาเชียร์กันแบบเต็มความจุ 17,000 คนกันเลยนะครับนำโดยผู้รักษาประตูสรวัตรโพสมันนะครับ ชานนท์ธรรมา ชนะพัฒน์บัวพันธ์ เสกสรรลาตี สวมปลอกแขนกัปตันทีมนะครับ สิทธาบุญล่าคณะคำยก ยศกรบุรพา วาลิชชูทอง ชัยพลอดทน อิสลาสสันหลน และผลเอกมณีกรนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ในครึ่งแรกทีมชาติไทยของเรานะครับทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะจังหวะเกมรับ ซึ่งทางเวียดนามนะครับ บุกไม่สุดนะครับ และทีมชาติไทยของเราครับก็ค่อยๆหาจังหวะในการเจาะครึ่งแรกเนี่ยนะครับ เล่นได้แบบอย่างลงตัวมากเลยนะครับ แบบที่ได้รับชมมาตั้งแต่รอบแรกจนนัดนี้นะครับ นัดนี้สามารถทำได้ดีมาแบบใช้ได้เลยนะครับ แถมยังมาได้ประตูจากลูกฟรีคิกสุดสวยนะครับของยศกรบุรพายิงให้ทีมชาติไทยของเรานะครับ ออกนำไปก่อน1-0นะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าประตูนี้สำคัญมาก เพราะมันเป็นเกมที่อึดอัดนะครับ และยังเป็นนาทีที่ 20 เพียงเท่านั้นเองนะครับ และแถมสถานการณ์นะครับโมเมนตัมดูดีอย่างชัดเจน เรียกได้ว่านะครับทำให้ฝั่งเวียดนามก็เสียขบวนไปเลยเช่นกันนะครับ และทางทีมชาติไทยก็ได้เปิดเกมรุกเข้าใส่เวียดนามนะครับ อย่างต่อเนื่องและการเข้าทำการต่อบอลไปในทิศทางที่ดีเลยนะครับ และในการบุกกดดันอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้นะครับ ได้เกิดผลสำเร็จเมื่อเสกสรรลาตรีนะครับ หรือจูดโบลิ่งเสกนะครับซัดหน้ากรอบเขตโทษนะครับ เข้าประตูไปนะครับทำให้สถานการณ์ของทีมชาติไทยนะครับ ขึ้นนำเวียดนามไป2-0 ในครั้งแรกคิดในใจเลยนะครับว่าสบายๆครับในเกมนี้และรูปเกมและมีโอกาสทุกอย่างต่อเนื่องและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับผมก็คาดเดาไว้เลยนะครับว่าครึ่งหลังทีมชาติไทยน่าจะเล่นเกมรับแบบเต็มระบบซึ่งเมื่อเริ่มครึ่งหลังมานะครับก็ตามคาดเลยครับครึ่งหลังกลับมาทีมชาติไทยเน้นรับแต่ปัญหาแรกเลยนะครับโดนทางเวียดนามตีเสมออย่างเร็วเลยนะครับโดยเวียดนามได้ลูกจุดโทษและเขาก็ไม่พลาดนะครับทำให้ตามทีมชาติไทยเป็น1-2ในช่วงเวลา 49 นาทีนะครับถือว่าไวมากก็ตามคาดเลยครับทางเวียดนามมีกำลังใจฮึกเหิมขึ้นมาทันทีนะครับและครึ่งหลังบอกเลยครับไทยเราเป็นรองอย่างมากนะครับและทางเวียดนามเองนะครับก็พยายามบุกกดดันทีมชาติไทยอย่างหนักนะครับจนทางเวียดนามก็ทำสำเร็จนะครับตามมาตีเสมอเป็น2-2นะครับและหลังที่เวียดนามตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับเวียดนามเองก็มาเป็นพายุเลยนะครับ มีโอกาสยิงทั้งติดเซฟทั้งชนเสานะครับดีที่ผู้รักษาประตูของเรานะครับอย่างสรวัตรโพสิมันช่วยเซฟไปได้หลายลูกนะครับเรียกได้ว่าเวียดนามมีโอกาสที่จะปิดเกมใน 90 นาทีได้เลยนะครับแต่ก็ยิงไม่ได้นะครับก็เลยจบใน 90 นาทีนะครับเสมอกันไป2-2นะครับต้องไปตัดสินกันในช่วงต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาที และเราดูกันเห็นๆนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับจากครึ่งแรกที่กลับมาเล่นในครึ่งหลังเนี่ยนะครับดูหมดแรงอย่างชัดเจนนะครับ โค้ชเราจึงต้องตัดสินใจนะครับเปลี่ยนตัวเอาความสดลงมาสู้นะครับแต่ทางเวียดนามเองบอกเลยนะครับโคตรฟิตเลยครับนัดนี้แล้วในช่วงต่อเวลาพิเศษทีมชาติไทยของเรานะครับก็มาโดนประตูออกนำจนได้นะครับโดนเวียดนามแซงเป็น3-2นะครับผมได้นั่งรับชมนะครับบอกเลยนะครับหลังจากขึ้นนำ2-0ทีมชาติไทยของเรานะครับไม่มีทรงเลยนะครับทุกอย่างมันยุบมันช้าไปหมดเลยครับเราก็ต้องกลับมาดูนะครับว่าสรุปแล้วเป็นเพราะอะไรหรือเป็นเพราะว่าเด็กไทยของเรานะครับหลายคนอาจจะรู้อาจจะทราบมานะครับว่าต้องออกมาช่วยต้นสังกัดระหว่างแมตช์ที่ทำการแข่งขันในซีเกมนะครับจึงทำให้นักเตะไม่ได้ลงซ้อมด้วยกันอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อเป็นแบบนี้ดูเหมือนทีมชาติไทยนะครับไม่มีความหมายเลยนะครับสโมสรสามารถเรียกกลับก็ต้องกลับนะครับเหมือนแบบนี้มันก็ถูกต้องแล้วล่ะครับที่เราจะได้เหรียญเงินพอดูแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอยู่แล้วกับทีมชาติได้แค่เหรียญเงินก็เหมาะสมแล้วครับเพราะทางเวียดนามเขาก็ดูจริงจังที่จะมาคว้าเหรียญทองเขากลับส่วนเราเองเป็นเจ้าภาพคิดว่ายังไงก็ได้ทำอะไรก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรครับก็จะไม่ขอพูดอะไรไปมากกว่านี้ก็ฝากสมาคมทุกฝ่ายนะครับนำไปพิจารณากับทิศทางและแนวทางยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องทีมชาติไทยทุกคนนะครับและขอแสดงความยินดีกับทีมชาติเวียดนามนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะและคว้าเหรียญทองในศึกซีเกมส์ 2025 ครั้งนี้ไปได้สำเร็จนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารวงการฟุตบอลที่ทางช่องของเราได้นำมาฝากกัน ถ้าถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ